เดี๋ยวอีแม่ดีใจหลาย อีแม่ไห้เด้อ เอาอีแม่จับเบิ่งโทรศัพท์เด้อ อีแม่ไห้เนาะ บ่เป็นหยังเด้อ สัญญาณบ่ดี พ่อเด้ พ่อเด้
พ่อตายแล้ว ไอ้สนางดาเอ้ย ลูกเอ้ย ข้อยจะตายอีกแล้ว
โดย
แต่ละนายชะนายเช็ดข่อย
โดย สัญญาณบ่ดีปานใดแม่เฒ่า
ปัดเอ้ย กูว่ามึงตายลูกเอ้ย ใจโตน
ทางนี้นี่ได้ คือกลางเลย โอ้ สบายดี สบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกคนเด้อ มีน้องนากะสิออกเดินทางไปตามหาพ่อแม่ให้เอื้อยคนหนึ่งเนาะ เพิ่นไปทำงานอยู่ไทยเด้อ เพิ่นติดตามทางเพจเฟซบุ๊กน้องนาพาทัวร์เนาะ เพิ่นติดต่อมาว่าตามหาพ่อแม่ให้แด่ว่าซั่น ไปอยู่ไทยได้ 20 กว่าปีแล้ว ขาดการติดต่อว่าซั่นเนาะ ไปทีแรกกะติดต่อได้อยู่ ติดต่อบ่ได้ 20 ปีแล้วว่าซั่นเนาะ น้องนาสิเดินทางไปตามหาพ่อแม่ให้เพิ่นเด้อ ท่านใดที่อยากให้น้องนาตามหาให้กะโทรสอบถามน้องนาเพิ่มเติมได้เนาะ ทางเบอร์โทร 22664666 เนาะ สำหรับท่านใดที่แชทมาหลายหลายช่องทาง น้องนากะหลิ้นหลายช่องทาง กะตอบบ่ทั่วบ่ถึงกะขอโทษขออภัยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ท่านใดที่มีเวียกด่วนกะน้องนากะโทรมาดีกว่าเนาะ โทรหาน้องนาดีกว่าเด้อ โอเค ปะ เดินทางเด้อ
นี่ ข้ามขัวลาวญี่ปุ่นมาก็จะเห็นด่านเก็บเงินนี่เนาะ เพิ่นก็จะถามว่าเฮาจะไปทางจำปาสักบ่ ไปทางวัดภูจำปาสักนี่แม่น 15,000 กีบเนาะ ถ้าไปทางซื่อเลยนี่ ไปทางช่องเม็กนี่ ข้ามไปทางไปด่านประเทศไทยเนาะ แม่นซื่อตรงไปเลย นี่แม่นเพิ่นจะเก็บ 20,000 กีบเนาะ นี่ทางไปจำปาสักก็จะเลี้ยวซ้ายมือนี้ ขี่ซื่อไปเลย ไปตามหาญาติเด้อ มื้อนี้เด้อ กะจะเจอสามแยกเนาะ ซื่อตรงมาเลย จำปาสัก เมืองจำปาสักเด้อนี่เด้อ ขี่ซื่อมาเลย แล้วก็จะเจอขัวนี้
สบายดีแม่เฒ่า บ้านท่าตาลอยู่ไสเด้
ท่าตาล
โดย
โพ้นท่าตาล
ยังไก
ไปอีก
ยังไกลบ่แม่
ไกล
ยังไกลเติบเนาะ
ท่าตาลเข้าทางใดหำ เข้าทางใดท่าตาล
ไปตลาด ไปตลาดให้เขาลงไปหนองผำ
เออ โอ้ ไปตลาดพุ้นติ รอนตลาดสี่แยก แล้วก็ลงไปทางโฮงหมอไปเลย
โดย ไปฮอดรอนตลาดจึงถามเพิ่นอีกเนาะ
แม่นๆ
โดย โดย ขอบใจหลายๆ แม่
ก็เดินทางต่อเนาะ เพิ่นว่ายังไกลอยู่ว่าซั่น ขี่ซื่อไปเลย แล้วจะมีป้ายเบื้องซ้ายมือว่าซั่น ป้ายเข้าทางหมู่บ้านเพิ่นเนาะ นี่ก็อันห้วยเด้ มีเฮือคนหาปลานำเนาะ ขัวนี่ก็จะหลายสิบปีแล้วเนาะ ขัวยังเก่าอยู่นี่ ทางเข้าบ้านเพิ่นกะสามแยกตัวนี้เนาะ สามแยกตัวนี้ทางยากแน่เด้อ
ตอนนี้ก็มาเจอลานตัวนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้ หลายลานขนาด น้องนาสิลองไปลุยย่างเบิ่งเนาะ ว่าเป็นทางแบบขี้ดินตมบ่ หรือว่าเป็นทางดินแข็งเนาะ บ่ฮู้ว่าสิไปได้บ่เด้อ นี่เด้อ ลานตัวนี้เนาะ กลางเลยนี่แข็งน้องเมย์ ทางนี้นี่ได้ คือกลางเลย เอ๊ะ มาทางกลางกะน่าจะได้อยู่เนาะนี่ โอ้ ได้เด้อ ได้เด้อ เยี่ยมน้องเมย์ ไป ใกล้จะถึงแล้วน้องเมย์ หวังว่าจะบ่มีด่านต่อไปอีกเนาะ ทางหน้าเนาะ
ผ่านมาหลายด่านเติบแล้วนะ
หลายด่านเติบแล้วเนาะ สู้ๆ เด้อ นี่แม่นบ้านท่าตาลบ่
แม่นแล้ว บ้านท่าตาล
เฮือนพ่อสีแม่น้อยอยู่ไสเด้
ไปนี่เด้อ
โดย
จะไปผู้ที่สุดโลด ไปสุดมันมีຮ້ານຄ້າข้างเมืองนี่
โดย
ข้างเมืองนี่ละ จอดอยู่หั่น แล้วก็ถามเขา เขาสิชี้บอกเว้ย เพราะมันอยู่นอก จะแล่นเข้าไปบ่ได้ ก็เลยย่างเข้าไป
โดย โดย ไกลบ่พ่อ
บ่ไกลดอก นี่เด้อ ไปนี่ก็มีดอกຮ້ານຄ້າขายเครื่องอยู่แปะ เฮือนก่อเข้าใหม่ดอก ครับ
โดย โดย โดย
ขอบใจเด้อ
เด้ เพิ่นบอกว่าข้าวหอมนี่เนาะ ข้าวหอมนี้ แล้วก็ซื้อไปเลย แล้วถามเขาเจ้าอีกว่าเฮือนแม่น้อยอยู่ไสเนาะ โอ้โห โอ้โห โอ้ แม่คอยเด้อ
ยับไก่หมอเข้ามาได้เด้อ เฮือนแม่น้อยเนาะ ลูกสาวไปอยู่ไทยให้ตามหาเฮือนแม่น้อยว่าซั่น ลูกสาวกะชื่อนางปัดเนาะ นี่กะฮอดหมู่บ้านของเพิ่นแล้ว ກະຖາມທາງມາເລື້ອຍໆເນາະ ກະດີໃຈທີ່ຫຍັບໃກ້ມໍ່ເຂົ້າມາລະ.
ท่านผู้ชม ตอนนี้น้องนาก็มาฮอดบ้านท่าตาลแล้วเนาะ ฮอดบ้านท่าตาลแล้วเด้อ ก็สมชื่อเนาะ บ้านท่าตาลเนาะ ก็มีกกตาลเนาะ ตอนนี้ก็เห็นชายคนหนึ่งขุดเถียงนาอยู่เนาะ เพิ่นว่าสิถามเฮือนพ่อสีแม่น้อยเนาะ โอเค เพิ่นว่าอยู่ทางในนี่เนาะ
เอ้า
สบายดี
โดย สบายดี พ่อถามแด่
เฮือนพ่อสีแม่น้อยอยู่ไสเด้ เฮือนพ่อสีแม่น้อย
เฮือนแม่น้อย
โดย
เฮือนแม่น้อยพ่อสี
แม่นแหละ
แม่ลาวชื่ออันแม่ปาง
แม่เฒ่าปาง เฮือนโตใดเด้เนาะ
นี่
ฮะ
นี่บังเฮือนหลังนี้เด้
โอ้ เฮือนโตนั้นเนาะ โดย โดย อ่ะ ขอบใจพ่อเฒ่า
เออ ย่าง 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 ย่างนำนี่เด้
โดย โดย โดย
ย่างนำนี่ละ
เพิ่นก็จะเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาตลอดทางเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไฮ่นาหลายเด้ออยู่นี่เด้อ นี่น้องนาก็ย่างมาเฮือนเพิ่นเนาะ ใกล้สิฮอดแล้ว มีพ่อเฒ่าคนหนึ่งบอกว่า นี่เฮือนหลังนี้ เบิ่งเนาะ เพิ่นว่าบ่ฮู้ว่าสิมีคนอยู่บ่ หรือว่าเพิ่นออกไปเฮ็ดนาเนาะ น้องนาก็เห็นคนเฮ็ดนาหลายคนอยู่ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าแม่นไผ ชื่อแม่น้อยเนาะ ตามหาแม่น้อยเด้อ แม่น้อยพ่อสีอยู่บ่เด้ น่าจะแม่นเฮือนหลังนี้เนาะ สบายดี เฮือนแม่น้อยอยู่ไสเด้ แม่นแม่น้อยบ่ เออ น้องเมย์
แม่น้อยบ่ มีข่าวดีมาบอก
เออ เพิ่นว่า แม่น้อยเฮ็ดหยัง ล้างถ้วยอยู่เนาะตอนนี้เนาะ เจอแล้ว เจอแล้ว น้องเมย์
ไปทางใดมันจั่งสิถืกนี่ พากันจับเล็บแนมยางอมน่ะ ทางใด
เด้ มาทางพี้
ทันแล้ว ได้มาแล้ว
ค่อยย่างเด้อน้องเมย์เด้อย่างตามไฮ่นาอันตอนนี้ท่านผู้ชมเอ้ย นี่ ฮอดเฮือนเพิ่นแล้วเด้อ ดีใจแล้วบัดนี้ ถึงแล้วเนาะ มาฮอดมาถึงละ เด้ ก็จะย่างตามไฮ่นานี่ อยู่นี่เขาจะเฮ็ดนา เด้ นี่เฮือนเพิ่น เออ น้องเมย์ค่อยมาเด้อ ประตูรีโมทอีกนี่ เห็นบ่ คักขนาด ตะดิงตะดิง ค่อยเด้อน้องเมย์เด้อ ดิ แม่อยู่คนเดียวบ่
อยู่นั่นสามคน
อยู่สามคนเนาะ เฮ็ดหยังกินเมื่อกี้นี่
ปาดอันนั้นน่ะ ปาดกล้วย
โดย <laughs> มา
แกงเฮ็ดดีป้าเนี่ย
โอ้ยแม่เฮ็ดแกงเฮ็ดกินบ่ เอออยากมาถามว่ามีลูกสาวอันนั้นไปทำงานอยู่ไทยบ่
มี
ชื่อหยัง
ชื่อมันหัสดี
ซื้อลิ้นดิ
ชื่อเด่นชื่อแด
มีคนซื้อปัดบ่
มี
เออชื่อนางปัดก็มีเนาะเพิ่นว่าบ่ได้ติดต่อหาแม่บ่ได้หลายปีแล้วเพิ่นว่าแม่นบ่
มี เออแมน
โดย <laughs> มาตามหาแม่ว่าเพิ่นติดต่อหาแม่บ่ได้
โอ้ แม่นบ่
โดย
หมอ
เพิ่นบ่ได้ติดต่อหาแม่จักปีแหละ
บ่หลายปีแล้วเป็น9 ปี 10 ปีละ
เป็น10กว่าปีแล้วเนาะ
เออ 10 กว่าปีแล้วดิ
เพิ่นว่าเพิ่นไปอยู่ไทย20กว่าปีแล้วเนาะเพิ่นว่าทำอิฐก็ติดต่อได้อยู่บัดนี้มือถือเสียเนาะ
โอ้แม่น
โดยเออเดี๋ยว
บัดนี้เห็นเพิ่นน่ะบ่หรือว่ายัง
เห็นแล้ว
หมอ
เห็นแล้ว อีแม่
คิดว่าเพิ่นตายบ่หรือว่าเป็นอีหยังมา
โดย
คือบ่เห็นส่งข่าวคือบ่เห็นมาบ้านมาเมือง
<laughs> โดย
เออเท่านั้น จังมา อ้ายเพิ่นหันลงเฟซลงได้สั่งแหล่ข่อยก็บ่จัก
โดยอันนี้เพิ่น
ตามหาบ่
อันนี้
เออตามหา
แม่นเพิ่นติดต่อมาหาลูกเอง
โอ
อันนี้บ่แม่นมีผู้ลงเฟซลง LINE
้ มีอันนั้นมีเบอร์มีหยังเพิ่นบ่หรือว่า
โดยมีเบอร์โทรเพิ่นโทรมาหาลูก
โอ
เดี๋ยว้อันนั้นน่ะ
เดี๋ยวให้ ขอเบอร์โทรนำลูกได้บ่
ได้
โดยเดี๋ยวสิติดต่อให้เด้อว่าเป็นแม่เพิ่นบ่เนาะ
เจ้า เจ้า
เออแม่ชื่อน้อยเนาะ
แม่น
โดยอะ
ไปโทรถามเพิ่นเบิ่งเดี๋ยวจะให้สิติดต่อเพิ่นเบิ่งแล้วก็สิถามว่าอันนี้บ่แม่เพิ่นน่ะสิเด้อ
โดยเพิ่นบอกทางลูกมา
โอ้ โตนั่นจดมีบ่มีเมกดูมีเมกบ่
แม่โทรศัพท์มีบ่
มีอยู่
โดยเอาโทรศัพท์แม่มาเด้อลูกสิเฮ็ดให้โทรหาเพิ่นเด้อ
โดย
จ้าจ้า
<laughs> เอออีแม่คิดว่าเสียชีวิตแล้วเนาะ
นี่มาตั้งแต่ จักตายจักยังว่าคือบ่เห็นข่าวเห็นข่าว
ดู โทรศัพท์เพิ่นเสีย เออก็ฝากถึงผู้ที่
โทรศัพท์แม่อยู่นี่บ่
ไปทำงานอยู่ไทยก็พยายามติดต่อหาพ่อแม่แหน่เด้อเด้
เฟซตัวได้
โดยเอาเบอร์โทรที่ซื้อก็ได้แม่เพราะว่าเพิ่นมีเบอร์โทรอยู่
โอ้
อันน่ะโตอันนั้นก็ได้โตแบบทางเฟซทาง LINE ก็ได้ โตแบบอันนั้นเชื่อมอินเทอร์เน็ตได้นะ
มาส่งข่าวส่งข่าวเห็นมีของฝากของตอน
โอ้ยบ่เป็นหยังแม่บ่เป็นหยังเด้อเฮามาสิเฮ็ดอันนั้น
บ่เป็นหยัง แม่ตัวนี้บ่
ช่วยกันตามหาเอาบุญนำกันเด้
ตี
โดย <laughs> เดี๋ยวดูสิกดโทรให้เด้อ
ลูกมันอยู่ไสเลยเนี่ย
ลูกอยู่ปากเซ
โอ้
มาแต่ปากเซ
มาอีหยังมานำรถจักรหรือรถ
รถใหญ่เด้ลูกจอดไว้อยู่นอกพุ่นย่างมา
หมอ
โดย อีแม่อยู่คนเดียวเนาะตอนนี้เนาะอีพ่อไปไส
ตอนนี้อยู่คนเดียว อยู่กับ
อีพ่อไป
หลานมันมีหลานผู้หนึ่งกับพ่อใหญ่ผุนน่ะไป ดอมตะกะอยู่พุ่น
เฮ็ดนาบ่
จะเอาเห็นหน้า
โดย นี่สบายดีเป็นแม่จ้ะบ่ สัญญาณดีอยู่บ่
สัญญาณอยู่นี่ดีอยู่บ่แม่
แม่นหั่นติ
สัญญาณบ่ค่อยดีแม่
สัญญาณบ่ค่อยดี
นี่แม่นรูปลูกบ่ แม่นเพิ่นบ่ เดี๋ยวมันบอก
เดี๋ยวจักหน่อยให้แจ้งก่อน
เพิ่นบอกว่าสัญญาณบ่ดีเนาะเพิ่นว่าเนาะ
แม่น
เด้สัญญาณได้แล้ว
แม่นบ่นี่
แม่น
แม่นบ่นี่แม่นแม่เจ้าบ่
เด้แม่ให้เอาเดี๋ยวอีแม่ดีใจหลายแม่ให้เด้อเอาอีแม่จับเบิ่งโทรศัพท์เด้อ อีแม่ให้เนาะบ่เป็นหยังเด้อ สัญญาณบ่ดี
พ่อเด้
พ่อเด้
พ่อตายแล้ว พ่อตายแล้วหลายปีแล้ว
โดย
จะบ่เห็นพ่อเห็นหยังมาบ้านมาเมือง
สัญญาณบ่ดีแม่
เฮ็ดจะได้อยู่จะได้กินจะได้ลูกเอ้ย พ่อเฮาตายแล้วเด้ พ่อนี่
โดยจักหน่อยแม่
โดยจักหน่อยสัญญาณมันช้า
สัญญาณบาดได้บาดบ่ เพิ่นติดต่อมาหาลูกเอง
แม่น
โดยเพิ่นว่า คิดฮอดพ่อแม่เพิ่นว่า
แต่
บ่จักอันนั้นวิธีอ่านหนังสือก็บ่เป็นบ่จักโทรมา
เออ เพิ่นบ่เป็นหนังสือ
โดย ดิ้นโทรศัพท์ก็บ่เก่งแด่
เออเออ ได้ยินบ่บอกมันพ่อตายแล้ว
อีพ่อเสียแล้ว
เออ
เสียแตะลนนะว่า
เออเสียแต่โดน 5-6 ปีแล้วเด้
เนาะ
เสียหลายปีแล้ว5-6 ปีแล้ว
เสีย หาทางติดต่ออยู่ก็ติดต่อบ่ได้
เจ้า หมอ จะอยู่จังไดสบายดีอยู่บ่ลูก
จ้า สบายดีอยู่
เออ
เสียแล้ว แบบนี้มา
ได้ลูกจักคนน่ะ
สองคนละแม่
เออใส่แล้วผัวจะได้ ยศเด้ล่ะ โอ้
อยู่เพิ่นก็อยู่นี่ล่ะมาเฮ็ดเขานั่น
ย อืม จะเฮ็ด
นะเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะ
จะอยู่บ้านจะอยู่บ้านบ่ อืม สบายดีฮะเอ้ย
จ้าอยู่บ้านตั้งแต่
หมอ แม่ใหญ่ยังอยู่บ่แม่ดองหันยังบ่
นั่นนะ แม่ดองมันยังอยู่ ยังบ่ พ่อดองดิ
มันก็สบายดีอยู่
เนี่ย บัดพ่อดองแม่ดองแล้วก็อยู่ดีมีแฮง แล้ว เฮ็ดจะได้ถึงสิโทรหากันได้ เพิ่นได้มาส่งข่าวให้
เดี๋ยวดูสิเอาเบอร์ให้อีแม่ แม่นเด้อเนาะ บัดนี้เนาะ ตามหาถืกเนาะ
แม่นแม่นแล้ว
ส่งข่าว
แม่บ่อีปัดนี่แม่ เออ
โดย ลูกตาม ลูกถามมาแต่ในบ้านพู้น
โอ้ย คนในบ้านเขาว่าถามหา
มาส่งข่าวให้
โดย อันนี้แม่ปางทองบ่
โดย
โดย สบายดีเด้อ
สบายดีลูก
โดย
โอ้ย
คิดฮอดครอบครัว
โอ้ย สนางดาเอ้ย ลูกเอ้ย ข้อยจะตายอีกแล้ว
โดย
แต่ละนายชาตินายเช่นข่อย
โดย สัญญาณบ่ดีปานใดแม่เฒ่า
ปัดเอ้ย กูว่ามึงตายลูกเอ้ย ใจโตน ตั้งแต่ได้หัวเฮิงเลยลูกเอ้ย บ่เห็นหน้าเห็นตา
โดย
ก็นายชาตินายเช่น
เพิ่นอยู่ไทย
อยู่หนองคาย จะอยู่อำเภอหยัง จังหวัดหยังบ่
เพิ่นว่าอ่านหนังสือก็บ่เป็นเด้
มันก็แม่นน่ะแหละลูก มันแม่นน่ะนาง
โดย มือถือก็เสีย เพิ่นว่า
บ่มีผัวบ่ เพิ่นน่ะมีผัวอยู่
เพิ่นมีผัวแล้วเด้เพิ่นได้ลูกแล้วเด้
ผัว สองคน
แม่เฒ่าถามเพิ่นตินี่
ไปได้
เด้ เดี๋ยวลูกสิโทรให้ใหม่ สัญญาณบ่ค่อยดีเนาะ
แต่น่ะนายเด้ข่อย คนว่าเพิ่นตายเพิ่นยังบ่เห็นกินเห็นห้อย
โดย
ลูกเอ้ย
เพิ่นว่า เพิ่นส่งมาหาลูก เพิ่นว่าตามหาพ่อแม่แหน่ คิดฮอดพ่อแม่ เพิ่นว่า
เออ
อ่านหนังสือก็บ่เป็น ดิ้นโทรศัพท์
บ่เป็นดอก มันดิ้นบ่เป็นดอก ผมคนซื่อๆ เอียนนี่ผีบ้านี่ แม่ย่างลูก
โทรศัพท์เสีย
นี่เพิ่นตามหาบ่นี่
โดย เพิ่นโทรมาหาลูก เพิ่นว่าตามหาพ่อแม่ให้แด่ เพิ่นว่า
โอ้ นางอยู่ที่ใดจ้ะลูก
ลูกอยู่ปากเซ
โอ้
บ้านนั้นจักอำเภออีหยัง จังหวัดอีหยัง บ่อนจะอยู่หั่น เขาก็
ของเป่าผัวอยู่หนองคาย เดี๋ยวก็แม่เพิ่นไปตามก็บ่จัก เอาเบอร์โทรเฮือนเขา
โดย
หาน่ะ บ่อนมึงอยู่หั่นแม่นอีหยัง
โอ้ แม่เพิ่นก็เคยไปตามหาเนาะ
ไป แต่ว่าไปส่งดองไปผูกแขนเพิ่น
นายสาดนายจึงว่าเพิ่นตายสิ บ่เห็นกินเห็นห้อยหน่อยเอ้ย
โดย
ลงบ่อนเพิ่นอยู่
แต่เฮาก็เห็นหน้าลูกเอ้ยเจ้า
อยู่บ่อนอีหยัง บ่อนจะอยู่หั่น จังหวัดอีหยัง อำเภออีหยัง
เบอร์โทรมันมีบ่นี่นะ
โดย เดี๋ยวลูกสิกดให้โทรศัพท์แม่
เอาในที่หน่อย จดไว้ในที่เพิ่นจด
มา มา ลูกสิเฮ็ดติดต่อให้ น้องเมย์เฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดติดต่อให้เพิ่น ให้โทรทางโทรศัพท์แม่เนาะ บัดนี้เนาะ เออ ถืกแล้ว มาถืกแล้ว บัดนี้แม่น้อยเนาะ
เพิ่นว่าก็ขี่รถเก๋งมา แม่งท้องผู้ใดได้ถามหาจะปังหลงตัวทุ่มคนเวียงนี่เพิ่นว่า
<laughs>
อืม
เดี๋ยวเอาเบอร์นะฮะสัญญาค่ะ
อยู่ใส่ของเจ้าจ้ะ
อันเด้
เดี๋ยวให้น้องเมย์เป็นเฮ็ดให้เนาะ
โทษทางอันนั้นหันกาอันนั้น
บ้านนี้เพิ่นอยู่หนองคายนางเอ้ย
แป๊บเดียวก็เบิด
ไม่สร้างลูก ไม่ใช่งานบ่แม่แล้วก็ขางคืนๆอยู่นี่
ไปตั้งแต่อายุ10 กว่าปี
ข่อยจะว่าอายุ10 75ได้นางเอ้ยกูฮะ
โดยแม่เฒ่า
บ่ทันเห็น
เนาะแข็งแรงดี
โดย
เออแข็งแรงเด้อแม่เฒ่าเด้อ
เออลูกเอ้ย
เดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวบ้านเมืองสมมุติเพิ่นก็มาดอกเพิ่นก็มายาม
เออ
เพิ่นจื่อบ้านอยู่แต่ว่าเพิ่นมาบ่ได้
มาไว้ที่เป็นหนังสือนี่
แม่ก็ยาก
หนังสือยังก็บ่เป็นก็ยาก
จากว่าลงมาจากว่าทองเม็กบ่ดิสังลงมาดาวสิได้อีรอกจังซั่นน่ะ
ลงมาทางบ้านเพิ่นหนองคายเพิ่นแม่นอยู่ดอกมาทางเวียงจันทน์
มันเอาผัวให้น้องขายกัน
อันนั้นให้น้องเมย์เบิ่งเบอร์ให้อ่ะน้องเมย์เบิ่งโทรเบิ่งติดต่อกันได้แล้วดูก็สิได้กลับบัดนี้
แม่นแม่ลูก
สบายใจแล้ว
ขอบใจเด้อ
มีแต่รักษาเบอร์โทรไว้ดี
เจ้าห่างเจ้ามีลูกเอ้ยเป็นที่มีบางอย่างแต่โทรศัพท์ตาย
โดยอีแม่ต้องจดเบอร์โทรไว้อยู่ค้างเฮือนค้างหยังก็ได้
นะ
โดย
เด้นี่โทรศัพท์
เฮ็ดจังไดลูกโทรศัพท์แม่จะเด้อนี่เด้อต้องโทรศัพท์แม่น้อยจะเด้อนี่
โดย
เอามาเอามิกมาเบิ่งหั่นนะ
เด้อแม่นที่ลูก
โดยสบายแล้วบัดนี้
เออ
จดเบอร์โทรไว้
ให้จะโทรมาหาแม่ในลูกเอ้ยบัดนั้น
เอื้อย
จะได้ผัวเจ้าหาผัวจะได้
เอื้อยรักษาเบอร์ไว้ดีๆเด้อบัดนี้เด้อ
เอ้ยสบายดีลูกเออนี่แหละแม่โกแม่โกเด้อนี่เด้อลูกเอ้ยจื้อเด้อ
อีพ่อมันเสียอะไรจักปีได้ไง
กูได้75เด้อลูก
อีพ่อเสียจักปีบัด
โอ้พอจะเสียมัน10 กว่าปีเด้
แสดงว่าเพิ่นเมื่อวานตอนนั้นเพิ่นบ่ได้มาเลยบ่เตี้ย
บ่
มาไทยอีกบ่
บ่ได้กลับลูกมาเด้อแต่พุ่นแหละแต่มึงไปหาพามึงเมื่อบ้านพุ่นติ
เอาจดเบอร์โทรไว้
เมื่อบ้านผัวมึงพุ่น
เอาเบอร์โทรลูกเนาะ
เออเบอร์โทร
เพิ่นเป็นโรคอีหยัง
เป็นสังแหละเป็นหืดเป็นหอบไปที่เป็นโรคอีสังอีหน่อย
เป็นไข้เป็นอันนี้เพิ่นน่ะติ
เป็นไข้เป็นไอคือของเก่าแล้วหั่นแหล้ว เป็นปอด
บ่เซาเป็นปอด
เออ
อ้ายน้องเลยไปไสเพิ่นอ้ายน้องข่อย
ไอ้น้องจะเท่าแก้วเขาอยู่พุ่นน้ำซ้ำโนพุ่นโคกจะเด้อพุ่น
ไปเฮ็ดงานนำสนุ
เออ
ทางมันเราตลาดไปที่ว่า
จดไว้อีกตัวหนึง
ไอ้ตาเต
เออ อืมจะรู้
ซื้อหน้า
เออ
หน้าเอาบ่
โดยซื้อหน้า
ไหน
ผู้ใดทางหนังใหญ่หั่น
พี่เอื้อยเจ้าเจ้
เอื้อยเจ้าเมียตะลำ
น้องไผ่
น้องไผ่
<laughs>
เมียบักลำ เออ
ใส่เบิ่งหน้า
อ้าวเบิ่งมีลูกทุนเด้
เด้อ สบายดีปะ
สบายดี
โดยแม่ลูกชาย
อ่ะ ติดต่อกันได้แหละเนาะ ลูกสิได้กลับได้บัดนี้โดย
เออ ขอบมุกขอบใจ
ลูกสาวผู้ใหญ่
แล้ว
โดย
เอาเด้อแม่เด้อ
เออสบายดีลูก
โดย
ไปอยู่ดีมีแฮงไป
บ๊ายบายแน่
เออ บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย บ๊ายบาย
โดย อายุมั่นขวัญยืนคือกันเด้อ
พ่อมานี่ แม่หามีของกินพอได้ฝากเมือให้
ได้เงินแสนเด้อ อีหล่าเอ้ย
โดย โดย โดย
แก้วมณีโสต ปากโพดมีผู้อีดูกูหน้า
โดย สาธุ
เงินร้อนไหลมา
เงินบาท นั่งอยู่ตลาดก็ได้ ให้ได้เงินดอนเด้อลูกเอ้ย
โดย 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 สาธุ เออ สมพรปากแม่เด้อ
แม่น
น้อย เพิ่นสิเมือแล้ว
สิเมือแล้วเด้อ <laughs> บอกเพิ่นแหน่ เออ
เพิ่นสิเมือเด้อเด้อนางเอ้ย
สิเมือเด้อเด้อ
เพิ่นมาส่งข่าวส่งข่าวให้เพิ่นสิเมือเดี๋ยวขอบใจนำเพิ่นแน่ลูก
โดย โดย เออ บ๊ายบาย ดีใจนำเด้อ เอื้อยเด้อ ดีใจนำ โดย โดย
ขอบคุณหลายๆ
โดย โดย โดย
เดินทางไปเด้อ
โดย โดย โดย
เดินทางปลอดภัย เออ
โดย
ไปบ่ให้คา มาบ่ให้ข้อง ให้สะดวกสบาย
โดย สาธุ อ่ะ แม่ดีใจหลายจนไห้เนาะ
เออ ลูกก็บ่เคยเห็นเพิ่นไปเป็น 10 ปี 20 ปี
โดย
ไผสิบ่คิด ไผสิบ่ว่าเพิ่นตาย
อ่ะ บัดนี้กะเดินทางกลับบ้านกลับเฮือนเด้อ บัดนี้เด้อ เดินทางมากะหลายชั่วโมงเติบเนาะ สามฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่น กะตามหาพ่อแม่เพิ่นจนพบ และกะดีใจนำทางครอบครัวเพิ่นเนาะ อ่ะ กลับบ้านเด้อบัดนี้เด้อ บ้านเมืองเพิ่นฮ่มเย็นดีเนาะ นี่กะเป็นสถานที่หนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์เด้อนี่เด้อ สาธุ
ท่านผู้ชม ตอนนี้น้องนาก็ได้กลับมาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วเด้อ ก็อยากบอกว่าเยี่ยมเนาะ เดินทางมื้อนี้ก็ดีใจนำทางครอบครัวเพิ่นเนาะ น้องนากับน้องเมย์ก็ตามหาจนเจอได้เด้อ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเฮาทำคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไปเนาะ ไผมักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืม
ส่งต่อๆให้เพื่อนๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะ และก็สำหรับท่านใดอยากให้เฮาตามหาพี่น้องให้ ตามหาพ่อแม่ให้ ตามหาคนที่หายไปเนาะ กะสอบถามเพิ่มเติมน้องนาได้เด้อ ทางเฟซบุ๊กน้องนาพาทัวร์ หรือว่าเบอร์โทรเนาะ 22664666 ตามนี้เลยเด้อ ที่น้องนาขึ้นให้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ขอบใจ บ๊ายบาย.